ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะติดต่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์สำเร็จไหม คือจริงๆต้องเรียกว่า อันนี้ตรงๆคือไม่พร้อม เพราะความจริงเนี่ย เนื่องจากเป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญ โดยหลักในวงจรปิดก็จะอยู่ในจุดที่จะเห็นชัดเจน อันนี้เป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช่ไหมฮะ ขณะเดียวกันมันจะต้องมีบันทึกว่าใครทำอะไรอย่างไร ถ้าเป็นผู้ต้องหาสำคัญโดยเฉพาะอยู่ในช่วงหลังจากอดอาหารและเริ่มกลับมาฟื้นฟูเนี่ยมันจะต้องมีบันทึกหมดแหละว่าแต่ละวัน กินอะไรได้มากได้น้อยอาหารแต่ละมื้อเป็นอย่างไร จริงๆมันต้องมีข้อมูลหมดน้องไบรท์
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านผอ.ท่านก็บอกว่ามีรายละเอียด แต่ว่าเมื่อวานท่านไม่ได้เอาออกมา
ถ้าไม่พร้อมแล้วจะแถลงทำไม มันก็ต้องมีความพร้อมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าขณะนี้
มันก็
เกิดข้อสงสัยโดยเฉพาะ
ค่ะ
ตกลงณเวลาที่พบครั้งแรกเนี่ยหยุดหรือตก
ชีพจรน่ะ
หยุดหรือตก
อา แล้วก็
ถ้าหยุดมันไม่ควรจะเคลื่อนย้ายได้ณเวลานั้น
ค่ะ
ที่พยุงปีก
ซึ่งท่านก็ใช้คำว่าตอนหลังท่านบอกมันอ่อน ก็เลยพยุงไปอีกห้องหนึ่ง
นั่นไง
นักข่าวก็เลยสับสน
เออ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น อันเนื่องมาจากกรณีนี้เป็นคดีสำคัญอย่างที่ว่า อ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่นะ
อืม ทีเนี้ยเปิดดูกล้องอะ ท่านบอกว่าท่านก็ดูกล้องไปถึงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม ไม่ไม่ก่อนจะแถลงต้องดูละเอียดเอากล้องมาดูเวลาไหนเกิดอะไรบันทึกมันบันทึกมันต้องมีหมด ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวต้องดูแต่ว่ายุติธรรมเขาตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
อ่ะรอท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆเราจะไปคุยกับทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ คุณกฤษฎางค์ นุตจรัสนะคะ
อ่ะสวัสดีครับทนายกฤษฎางค์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
อ่าตกลงเมื่อวานนี้ได้ได้ดูรายละเอียดการแถลงของราชทัณฑ์โดยละเอียดแล้วหรือเปล่าคุณกฤษฎางค์ครับ
ผมผมได้ดูเป็นบันทึกคลิปย้อนหลังเพราะว่าตอนที่เขาแถลงเนี่ย
อืม
ผมอยู่ในห้อง
อืม
เอ่อชันสูตรพลิกศพกับทางหมอโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
อืม อ่าอ่าเพราะฉะนั้น
แต่ได้ดูแล้วครับได้ดูทั้งหมดแล้ว
ได้ดูแล้วแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเอาเรื่องผลชันสูตรก่อนถือว่าชันสูตรเสร็จหรือยังฮะคุณกฤษฎางค์ฮะ
ตอนนี้มันเป็นการผ่าศพทั้งหมดออกพิสูจน์
อืม
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเพราะว่าน้องตายเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
คือกรมราชทัณฑ์
ครับ
ก็ได้มีการตรวจสภาพกายภาพภายนอกแล้วเนี่ย
อืม
เท่าที่มองด้วยสายตาก็คือคุณหมออยู่กับเราเนี่ยก็คือว่ามีรอยฟกช้ำซึ่งอาจจะเกิดจากการอุ้ม การกระชากแขนเพื่อ เพื่อเพื่อขึ้นรถนะฮะ
อืม
แล้วก็มีซี่โครงหักบางส่วน
อืม
บริเวณหน้าช่วงอกด้านซ้ายซึ่งเข้าใจว่าเกิดจากการ ซี พี อาร์
อืม
เพราะว่ามีการ ซี พี อาร์ ถึงสี่ สี่ชั่วโมง
อืม อืม
แล้วส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไม่มีเหตุผิดปกติจากจากภาพทางกายภาพ
อืม ครับ
ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็ได้มีการผ่าตัดชิ้นเนื้อ
อืม
ภายในเช่นตับไตปอดหรือกระเพาะอาหารและหัวใจเพื่อหาสาเหตุที่ที่แจ้งว่าหัวใจล้มเหลวเกิดจากอะไร
ครับ อืม ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะไปวินิจฉัยในแลบของมหาลัยซึ่งมันน่าจะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ได้ผล
อืมอืม
ส่วนเลือดกับสารคัดหลั่งอื่นๆเนี่ยได้ดูดออกจากร่างกายแล้วส่งไปที่
อืม
แลบของโรงพยาบาล รามาธิบดี
อืม
ผมสอบถามแล้วเขาให้เหตุผลว่าที่นั่นมีเครื่องมือที่ทันสมัยมากกว่า
อืม
น่าจะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ครับ
ครับครับ ทั้งหมดเนี่ย
ขั้นตอนก็จบลงตรงนี้ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะหาคำตอบ ที่ต้องการหมายถึงว่าคุณกฤษฎางค์หรือ คาดหวังขนาดไหนว่าต้องการสาเหตุลึกถึงขนาดไหน
คือตอนนี้เนี่ยเรา เราไม่ได้คาดหวังว่า เราเราไม่ได้มีมีความคิดเป็นเป็นโจทย์อยู่แล้วว่าใครฆ่าหรือว่าตายเอง
อืม อืม
แต่ปัญหาคือเราต้องการจะให้พ่อแม่เขา
อืม
สบายใจว่าลูกเขาเสียชีวิตเพราะอะไรคือถ้าเสียชีวิตเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุอุบัติภัยทางธรรมชาติที่เกิดจากร่างกายของเด็กเอง
ครับ อืม
เป็นผลสะเทือนมาจากการอดอาหาร
ครับ
เราก็ไม่ปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ขณะเดียวกันต้องต้องระลึกกันไว้ว่า คดีของบุ้งเนี่ยมันเป็นคดีที่มีความขัดแย้งค่อนข้างสูง
อืม
เป็นคดีการเมืองถูกเพิกถอนประกันตัวศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว
อืม
พ่อแม่เขาก็อาจจะมองในญาติพี่น้องก็จะมองในอีกด้านหนึ่งว่ามีใครทำร้ายหรือเปล่ามีความขัดแย้งกันหรือเปล่า
อืม อืม
เราก็ต้องไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งสาเหตุการตายที่เกิดจากการจงใจฆ่าหรือ การประมาท
อืม อืม
คือเราเพียงแต่ต้องการจะให้ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่า ข้อเท็จจริงแล้วถ้าหากว่ามีข้อบกพร่องใดๆเนี่ย ทางพี่สาวเขายืนยันว่าอยากให้ทางทางราชทัณฑ์เนี่ยแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา กับผู้ต้องขังไม่ว่าทางการเมืองหรือในคดีอื่นๆอีกนะครับ
อืม ก็คือให้รู้สาเหตุที่แน่ชัด เพื่อให้เกิดความ
ครับ
อ่าให้คลายข้อสงสัยถ้าจะมีทุกแง่ทุกมุม
ครับ
แล้วก็จะได้เป็นบทเรียนว่าไปป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น
ครับผม
อ่าอันนี้พี่สาวซึ่งเป็นทนายความใช่ไหมของบุ้งเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับคุณคุณคุณโบครับ
อืม ครับครับท่านี้เมื่อวานไม่ได้
เรียนคุณสรยุทธ์อีกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เชิญฮะ
อีกนิดนึง นอกจากหาข้อมูลจากการไต่สวนชันสูตรพลิกศพแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ขอข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดการรักษาและกล้องวงจรปิด ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม อืม
ซึ่งอันนี้มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่คุณสรยุทธถามเรื่องว่าได้ดูวิดีโอเอ้ยได้ดูการให้สัมภาษณ์ไหม
ครับ
จากการสอบพยานของเราเนี่ย เราได้ข้อมูลที่ไม่ไม่ตรงกับสิ่งที่ราชทัณฑ์ผอ.หรือท่านผู้ตรวจ
อืม
บอกนะฮะ
อืม
แล้วมันมีหลายประเด็นที่ ที่มันอาจจะเป็นการไม่ได้พูดเรื่องจริงกันเพราะฉะนั้น เราก็ขอวันนี้ผมขอผมขอแต่เมื่อวานแล้วคือหนึ่งขอกล้องวงจรปิด
อืม อืม
สองขอเอกสารที่เกี่ยวกับการรักษาห้าวันย้อนหลังของบุ้ง ครับ
อืม
และสามขอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการส่งตัวจาก
อืม อืม
เก้าโมงเช้าเนี่ยที่อยู่บนรถกู้ชีพเนี่ยมีเครื่องมือเครื่องใช้อะไรและใครเป็นคนทำ
ครับ อืม
ซีพี
อืม
อาร์ มีเจ้าหน้าที่คนใดมีรายงานยังไงจนถึงมือหมอที่ธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วสรุปว่าเขาตายที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือมาตายบนรถหรือตายที่ธรรมศาสตร์ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ขอแล้วยังไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ส่วนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมก็ขอรายละเอียดเกี่ยวกับ การ การรักษาเมื่อรับช่วงต่อมาซึ่งธรรมศาสตร์ให้เรามาครบหมดแล้ว
อ่าเอาของธรรมศาสตร์ก่อน
ซึ่งมันมีประเด็นที่ที่น่าสงสัยเยอะครับ
ธรรมศาสตร์ก่อนธรรมศาสตร์ที่ให้มาเนี่ย ตอนที่บุ้งไปอยู่ในมือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หมอเนี่ยตอนนั้น อ่าหัวใจชีพจรเป็นยังไงถือว่าเสียชีวิตหรือยัง
ผมขออนุญาตพูดเท่าที่พูดได้นะครับคือ
เชิญนะ
ตอนนั้นไม่มีสัญญาณชีพแล้วครับ
อืม
ไม่ไม่หายใจแล้วครับหัวใจไม่ได้เต้นนะครับ
ไปอยู่ในถึงธรรมศาสตร์เนี่ยผมดูจากแถลงประมาณเก้าโมงครึ่งถูกไหมฮะ
ไปถึงประมาณเก้าโมงครึ่งครับ และรายงานที่ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ย ไม่หัวใจไม่เต้นแล้วไม่ไม่หายใจแล้วไม่มีชีพจรแล้ว
ครับ
ระหว่างนั้นก็คือพยายามจะกู้กลับขึ้นมาใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
จนกระทั่ง สิบเอ็ดโมงยี่สิบสอง ก็หยุด
หยุดครับ
เพราะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง
ครับ
เอออาถามเป็นความรู้สักนิดหนึ่งตอนนั้นมีมีการตัดสินใจไหมว่ากู้ต่อหรือว่าหยุด
ครับ เอ่อผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เท่าที่ผมทราบแล้วญาติก็ไม่ได้อยู่ด้วยเป็นการตัดสินใจของคุณหมอคุณหมอซึ่งผมคิดว่าถูกต้อง
อืม
เพราะว่าโดยปกติการกู้ชีพโดยใช้วิธี ซี พี อาร์ หรือใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ย
อืม อืม
ถ้าหากคนไข้ไม่ฟื้นภายในสี่ สี่นาทีห้านาทีก็หมดหวังอยู่แล้วฟื้นขึ้นมาก็จะกลายเป็นคนที่นอนหลับไปไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
คือผมว่าการตัดสินใจของหมอที่ธรรมศาสตร์ก็น่าจะ ถูกต้องเลยครับ
อืมนั่นก็แปลว่าตั้งแต่
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับครับ
อ่าตั้งแต่เก้าโมงครึ่งไปจนกระทั่งถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองเนี่ย ไม่สามารถจะกู้ชีพจรหรือหัวใจกลับมาเต้นได้
ครับ
นะฮะและเท่าที่คุณกฤษฎางค์ได้ข้อมูลคือตอนมาถึงเนี่ย ไม่หายใจแล้วหัวใจหยุดแล้ว
ครับอันนั้นเป็นข้อมูลเท่าที่บอกได้ตอนนี้เท่านั้นเอง
อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องย้อนกลับไปที่คุณกฤษดาตั้งเป็นประเด็นถามว่า ถ้าว่ากันตรงๆเสียชีวิตที่ไหนแน่ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเอาเมื่อวานนี้ได้ดูการแถลง เอามาประกอบสิ่งที่คุณกฤษดาความจริงยื่นไปแล้วที่บอกผมเนี่ยคือยื่นแล้ว
ครับ ครับ
ขอดูวงจรปิดวันเวลาเกิดเหตุถูกไหม
ครับครับใช่ครับ
ซึ่งเราก็อยากเห็นตั้งแต่ในห้องพักผู้ต้องขังซึ่งเป็นห้องรวมที่มีตะวันอยู่ด้วยและคนเดิน แล้วก็รวมถึงไปที่ไหนอย่างไรกล้องวงจรปิดมันไปไหนบ้างแล้วตอนที่เอามาที่รถเป็นอย่างไรระหว่างนั้นไปถึงไหนยังไงเอาวงจรปิดเท่าที่มีจากราชทัณฑ์อันนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
แล้วขอบันทึกการรักษาย้อนหลังตั้งแต่วันเกิดเหตุคือสิบสี่ย้อนกลับไปห้าวัน
ครับ
ว่ามีอาการอย่างไรกินอะไรให้ยาอะไรปฏิเสธอะไรยังไงชีพจรเป็นยังไงที่เขาไปตรวจวัดถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วรายละเอียดการส่งตัวตัดสินใจตอนไหนยังไงถึงส่งตัวถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับว่าใช้เครื่องมืออะไรด้วยครับ
อืมอืมอ่ะ
ทำไมใครเป็นคนตัดสินใจส่งไปธรรมศาสตร์ครับ
อ่า อ่ามันก็จะมีการพูดกันถึงเรื่องช้าเร็วเราก็ไม่มีความรู้ทางการแพทย์นะ อ่ะคุณกฤษฎางค์เห็นยังไงประเด็นนี้สงสัยไหมว่าคือเริ่มมีอาการเนี่ยชัดๆหกโมงยี่สิบ
ค่ะ
หกโมงยี่สิบแล้วเริ่มออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์น่าจะประมาณเก้าโมง ไปถึงธรรมศาสตร์เก้าครึ่งตรงนี้เนี่ยคุณกฤษฎางค์ติดใจไหม
ผมผมติดใจในประเด็นนี้เพราะว่าพูดกับ พูดพูดกับทีมทนายกับน้องๆแล้วก็ที่ทางพี่สาวของบุ้งหลายครั้งว่า
อืม
ถ้าถามพี่เนี่ยผมมีความเห็นว่าพี่ของผมเนี่ยผมมีความเห็นว่า แถลงการของแถลงการของกรมราชทัณฑ์เองฉบับที่หนึ่งกับฉบับที่สอง
อืม
คือเมื่อวานนี้ที่แถลง
อืม
ด้วยด้วยด้วยกระดาษนะและการแถลงของคุณหมอ
ครับ
กับผอเนี่ย มันเห็นได้ชัดว่า ไม่มีข้อมูลอะไรเลยว่าเขารักษาพยาบาลอย่างไร
อืม
สองชั่วโมงที่ตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมงเนี่ย ใครเป็นคนสุดท้ายก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่เวรซึ่งเป็นผู้ต้องขังด้วยกันช่วยเหลือ
ครับ
ผมต้องตั้งคำถามว่าแล้วให้ก่อนหน้านั้นได้กินอะไร
อืม
ถ้าคุณแถลงว่าแถลงว่าเด็กอยู่ในสภาพที่กลับมารับประทานอาหารสุขภาพดีขึ้น
อืม
แต่มีการปฏิเสธการรับประทานยาอะไรต่างๆ
วิตามินเกลือแร่
เกิดจากอาการเกิดจากการขาดเกลือแร่ซึ่ง ซึ่งซึ่งอันนี้ทนายความที่เข้าไปเยี่ยมทุกวันเนี่ย ตอบได้เลยว่าน้องไม่เคยบอกว่าปฏิเสธการกินเกลือแร่เลย โอเคอาจจะปฏิเสธแล้วไม่ได้บอกทนายก็ไม่เป็นไร แต่มันก็ต้องอยู่ในรายงาน
อืม
แล้วมันก็ต้องย่อมมีผลตรวจเลือดหรือตรวจความดันอะไรต่างๆแล้วคุณปล่อยปละละเลยอย่างนั้นเนี่ยมีคนมาดูแลไหม
อืม
การช่วยชีวิตในเบื้องต้นเวลาหกโมงยี่สิบเนี่ยใช้เครื่องมืออะไร
อืม
ในเมื่อแถลงว่าเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยมีความพร้อมเวลาจะส่งใครไปข้างนอกไม่ยอม
อืม
เด็กจะตายก็ไม่ยอม
อืม
เพราะฉะนั้นต้องถามว่า ในวันนั้นได้ใช้เครื่องมืออะไรก็ดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างมาฟังคำตอบของ ของของของท่านผอแล้วผมยังเห็นว่า มีปัญหา
อืม
ผมไม่ได้โทษนะฮะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นการปล่อยปละละเลยหรือการประมาทเลินเล่อ
อืม
ผมยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องปีเจตนาอย่างไร
อืม
แต่ที่ ที่ที่ผมเห็นปัญหาคือเรื่องนี้ว่ามันสำคัญที่สุดว่าระหว่างที่เก้าโมงยี่สิบย้อนกลับไปถึงหกโมงยี่สิบเนี่ย
อืม
คุณทำอะไรอยู่ในเวลาสองสามชั่วโมงนั้น
อืม
ลงไปข้างล่างเนี่ยพยุงลงไปแล้วทำไมเพิ่งตัดสินใจส่งไปธรรมศาสตร์
อืม
ทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลวิภาวดีหรือทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทำไมต้องไปธรรมศาสตร์
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องแต่ว่าผมอย่างนี้ครับเรียนคุณสรยุทธ์กับ
อืม
ท่านผู้ฟังว่าอย่างนี้ว่า ตอนนี้เรารวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่เราได้แหละ
อืม
มันมีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องแต่ขอไม่ได้ปิดบังไม่ได้เป็นเรื่องที่อะไรนะ
ครับ
เพียงแต่ขอคุยคุยในกลุ่มและคุยให้ญาติพี่น้องเขาฟังก่อนว่าผมจะแถลงได้หรือเปล่า
อืม
นะครับ
ครับ
คือมันจะเป็นประเด็นที่เรากังวลใจว่า เอ่อบุ้งเนี่ย พูดกันตรงๆคือการตายของบุ้งเนี่ยเมื่อตายไปแล้วก็ขอให้มันเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยู่ข้างหลังก็แล้วกันครับ
อืม อืม
ว่าเขามีข้อบกพร่องยังไง
ครับ ครับ
คือคนคือผมยืนยันว่าคนที่อยู่อยู่ในผมไม่เคยติดคุกนะแต่ผมเข้าใจว่า
อืม
ผมไปเยี่ยมลูกน้องไปเยี่ยมลูกความต่างๆผมก็รู้ดีอยู่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่โรงพยาบาลที่เป็นสวรรค์โรงพยาบาลชั้นหนึ่งหรอก
อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับสภาพนั้น
อืม
แต่ว่ามันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาที่ร่ำรวยหรือผู้ต้องหาที่ยากจน
ครับ ครับ คือโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย จะเป็นโรงพยาบาล ถ้าดูโดยกายภาพเนี่ยจะเหมือนโรงพยาบาลทั่วไป แต่มันก็คือคุกนั่นแหละ
ครับใช่ครับ
นะ เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่แน่ใจอะนะ แต่ว่า
ครับ
ในมุมในมุมที่คุณกฤษฎากำลังตั้งข้อสงสัยมันก็เป็นมุมอย่างที่หลายคนอยากจะฟังเหมือนกัน ผมขยายให้
ครับ
ก็คือตั้งแต่เกิดเรื่อง ตกลงใครเป็นคนเจอ ถูกไหม
ครับใช่ใช่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่าตะวันกับเอาบุ้งเนี่ยคุยกันอยู่
ค่ะ
แล้วจู่ๆตะวันมีอาการช็อกแล้วหมดสติ
บุ้ง บุ้ง
อ๋อขออภัยบุ้ง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมันก็เกิดความไม่ชัดอีกที่แถลงว่าตกลงตอนที่บุ้งมีอาการตะวันหลับ
ครับ
หรือตื่น
หรือตะวันตื่น
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยใครเป็นคนเข้าไป มันเป็นการเข้าไปตรวจวัดปกติ ตอนที่หมดสติหรือ หรือตอนที่ชักแล้วมีการเรียกให้เข้าไป
ใช่ครับ
แล้วเอาเครื่องตรวจวัด ตกลงตอนนั้นเนี่ยมันมันตกหรือหยุดแล้ว
ครับ
แล้วถ้าตก ก็แก้ยังไง หรือถ้าหยุด ตอนที่คนที่เข้าไปคนแรกถ้าฟังจากที่แถลงเนี่ยเป็นผู้ต้องขังด้วยกันถูกไหมคุณกฤษฎางค์
ใช่ครับเป็นผู้ต้องขังครับ
เขาเรียกว่าอาสาสมัครเรือนจำ
ครับ
อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หลังจากนั้นมีหมอไหมมีพยาบาลไหมขั้นตอนเป็นยังไง
ครับ
ใครตัดสินใจพยุงปีก
ใช่
หรือจะอุ้ม หรือจะยังไงเอาไปที่ไหนยังไงสภาพหัวใจชีพจรตอนนั้นเป็นยังไง แล้วตั้งแต่หกโมงยี่สิบไปจนถึงเก้าโมงทำอะไรบ้างอย่างไร แล้วใครตัดสินใจพาไปธรรมศาสตร์ อันนี้คือต้องการให้ไล่เรียงออกมาถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เพื่อความโปร่งใส
อืมได้คุยกับรัฐมนตรียุติธรรมไหมฮะคุณกฤษฎางค์
เอ่อท่านโทรมาหาผมตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องนะ
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ให้ความร่วมมือดี
ครับ
แกบอกแกกังวลใจเรื่องนี้แกก็พูดตั้งแต่แรกเลยว่า
อืม
อยากจะขอให้ ให้ธรรมศาสตร์เป็นคนผ่าตัดพิสูจน์
อืม
เพราะว่าเพื่อความโปร่งใสอันนี้เป็นข้อแรกที่ได้ฟังจากแกข้อสอง แกโทรกลับมาอีกทีหนึ่งเมื่อวานตอนมีเรื่องกัน ชาผ่าชันสูตรแล้วเนี่ยแกบอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเอกสารให้บอกแก
อืม อืม อืม
ที่จะขอจากราชทัณฑ์ผมโทรไปแล้ว
อืม
ผมโทรไปหาแกสักสี่โมงเย็นเหมือนแกอยู่ต่างจังหวัดแต่แกก็บอกแกสั่งคุณหมอสมภพที่แถลงข่าวได้แหละ
อืม
ให้จัดการให้โดยด่วนเพราะมันเป็นเอกสารที่เป็นสิทธิของคนป่วยของผู้ตายซึ่งญาติเขามีสิทธิที่จะไปอยู่แล้วนี่
อืม อืม
ปรากฏว่าทุกวันนี้ตอนถึงวินาทีนี้ยังไม่ได้ครับ
แต่ถึง ไอ้สี่รายการนี้ยังไม่ได้เลยใช่ไหมสามสี่รายการ
ยังไม่ได้เลยครับ ครับ
อ่าอ่าที่พูดถึงคุณหมอสมภพก็คือผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์
ครับที่แถลงข่าวครับ
อ่ารัฐมนตรีทวีบอกสั่งไปแล้วว่าเขาขอเอกสารอะไรต้องให้เขา
ใช่ครับ
อ่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้
ครับ
นะฮะ
นี่คือรัฐมนตรีทวีบอกนะแกให้เบอร์ผมด้วยผมก็ให้เบอร์ลูกน้องไปเบอร์ของคุณสมภพ
เออ
อยู่ในเครื่องผมเนี่ยครับ
อ่าทีนี้ผมผมมาถามข้อมูลพื้นฐานตรงนี้นิดหนึ่ง เออตะวันเนี่ยอ่าหลังสุดที่เข้าไปอันเนื่องมาจากเข้าไปในเรือนจำเนี่ยตั้งเนื่องมาจากว่าศาล อาญากรุงเทพใต้สั่งละเมิดอำนาจศาลจำคุกหนึ่งเดือนถูกไหมฮะ และในวันเดียวกันก็มีการถอนประกันในคดีทำโพขบวนเสด็จ
บุ้งครับ บุ้งบุ้งนะบุ้ง
อ่าขออภัยบุ้งไม่ใช่ตะวัน
ใช่ครับที่ที่พูดบุ้งถูกครับครับ
อ่าบุ้ง ถูกไหมฮะ อ่า
ถูกครับถูก
อันนี้คือขั้นตอนที่เข้าไปในหลังจากนั้นมีการยื่นขอประกันไหม
เอ่อมีการยื่นขอประกันสองครั้งแต่ไม่ได้รับอนุญาตครับ
บุ้งนะครับบุ้งนะฮะ
บุ้งครับใช่ครับ
หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่เข้าไปยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
คือ เข้าไป เข้าไปยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการยื่น ขอจากการที่ ที่เขาที่เขาโดนเรื่องละเมิดอำนาจศาลนะฮะ
อืม
ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยศาลลงโทษจำคุกหนึ่งเดือน
ฮะ
แกก็อุทธรณ์ตอนนี้ยังอุทธรณ์อยู่นะครับ
อืม อ่า
เอ่อแล้วก็ส่วนเรื่องคดีเพิกถอนเพิกถอนประกัน
อืม
ที่ว่ากรณีที่ว่าไป พ่นสีธงอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ทานตะวันไม่โดนแกโดนเนี่ยก็ยื่นขอประกัน
อืม อืม
พร้อมกันไป ผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งครั้งหรือสองครั้งแต่ไม่ได้ไม่ได้พอหลังจากนั้นเขาประกาศอดอาหาร
อืม
ก็เลยไม่ได้ยื่นน่าจะสองครั้งครับยื่นไปสองครั้งครับ
ก็แปลว่าใหม่ๆเลยตั้งแต่หลังหลังจากที่ศาลมีคำสั่งละเมิดอำนาจศาลกับเรื่องถอนประกัน
ใช่ หลังจาก ครับตั้งแต่เดือนต้นเดือนกุมภาครับ
อืมคือตะวันกับบุ้งเนี่ยถูกขออ่าถูกร้องถอนประกันทั้งคู่ แต่ศาลมีคำสั่งถอนประกันเฉพาะบุ้ง
ครับ ใช่ครับ
ตะวันไม่ได้ถูกถอนประกัน
ในกรณีนั้นเป็นศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ถูก
อ่าอันเนื่องมาจากกรณีกล่าวหาว่าตะวันเนี่ยถูกระบุในการไต่สวนว่าไปพ่นสีบนธง
แต่คดีที่ตะวันถูกขังอยู่เนี่ย บุ้งไปพ่นสีบนธงใช่ครับ
อ่าผมก็พูดผิด
ครับ
บุ้งเนี่ยไปพ่นสีตะวันเนี่ยแค่ไปอยู่ในเหตุการณ์ที่กระทรวงวัฒนธรรมเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ไปยืนอยู่ ใช่ครับ
นะฮะ แล้วคดีความจริงละเมิดอำนาจศาลนี่มันหมดไปแล้วนะรับโทษเขาไปแล้วนะ
รับโทษครบไปแล้วแต่เรายังอุทธรณ์อยู่ครับ
อืมอืม อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าคืออย่างนี้ที่เหตุที่อุทธรณ์เพราะบุ้งให้ให้อุทธรณ์โดยเจตนาว่าเราไม่ยอมรับคำตัดสินนั้นๆเพราะเป็นการฟอกขาวให้กับ ให้กับตำรวจศาลเพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นนะบุ้งถูกตีจนแขนเป็นแผลเย็บสี่เข็ม
อืม อืม ครับ
ซึ่งถ้าถ้าหากว่าศาลตัดสินว่า
ครับ
ศาลอุทธรณ์ศาลสูงตัดสินว่าเขาไม่ได้ผิด
อืม
เขาก็จะดำเนินคดีอาญากับตำรวจที่ทำร้ายประชาชนครับ
โอ้ อ่ะแล้วแล้วเมื่อเสียชีวิตไปนี่จบไหมครับคุณกฤษฎางค์ฮะ
ก็ในคดีนั้นก็ยังไม่เสร็จในคดีอาญาเนี่ยจะสิทธิ์จะไปได้ก็เฉพาะกรณีตัวจำเลยหรือผู้ต้องหาเท่านั้น
อืม
แต่ในกรณีที่แกยังเป็นโจทก์อยู่เนี่ย เป็นผู้เสียหายอยู่ก็ทายาทก็สามารถสวมสิทธิ์เข้าไปดำเนินคดีอาญาแทนได้ครับ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นโดยหลักการละเมิดอำนาจศาลก็ยังถือว่าอุทธรณ์
ครับ
นะฮะเอาเมื่อวานนี้ได้รับการ
ส่วนตะวัน
เชิญนะ
ครับ
เชิญนะ
ส่วนตะวันเนี่ย ได้ประกันมาทุกคดียกเว้นคดีบีบแตรเราใช้คำว่าบีบแตรดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย
อืม อืม
ซึ่งซึ่งศาลฟ้องแล้วเออซึ่งอัยการฟ้องศาลแล้วศาลอาญายื่นประกันไป
ครับ
หนึ่งครั้งแล้ว
อืม
ยังไม่ได้รับประกันตัวในชั้นหลังจากฟ้องนะครับ
ครับ
คดีนั้นเป็นคดีที่ฟ้องตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหก
อืม
ก่อกวนทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคม
ใช่
ไม่ไม่ทำให้ประชาชนไม่เชื่อถือในกฎหมาย
อืม
ครับอันนี้รายงานให้ทราบครับผม
อืมคือตะวันเนี่ยไม่ได้ถูกถอนประกันในเหตุการณ์ที่กระทรวงวัฒนธรรม
ครับผมใช่
ตะวันมาถูกถอนประกันในกรณี บีบแตรขบวนเสด็จ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไปพร้อมกับแฟรงค์
ครับผมจนบัดนี้
ถูกไหมฮะ แล้วคุณกฤษฎางค์พอรู้ไหมว่าทั้งทั้งสามท่านเนี่ย
ถูกต้อง
หยุดอดอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมทราบอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่เอาเฉพาะบุ้งก่อนนะครับ
อืม
บุ้งเนี่ย น้องทนายเขารายงานว่าหลังจากเขาอดอาหารแบบจริงจังแล้วเนี่ยก็พออาการหนักเนี่ย โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ส่งไปธรรมศาสตร์
ครับ
ประมาณปลายประมาณปลายประมาณมีนาปลายปลายเดือนมีนา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาออกจากธรรมศาสตร์ช่วงนั้นเนี่ย พ่อเออแม่ของบุ้งก็อาการคือเขาไม่ค่อยสบายอยู่แล้ว
อืม อืม
พักอยู่กับพี่สาว
ครับ
พี่สาวก็แม่ก็ขอร้องว่าให้บุ้งเนี่ย กินยาได้ไหมถ้าไม่กินอ่ะจิบน้ำได้ไหมถ้าไม่กินอาหาร
อืม อืม
เพราะตอนนั้นบุ้งเขาน้ำหนักลดลงไปสิบกว่าโลแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มเขาก็โอเคในที่สุดครอบครัวเขาคุยกันยังไงไม่รู้นะเขาก็เริ่มที่จะ
อืม
กลับมาต่อสู้ด้วยวิธีอื่น
อืม
น่าจะกลับมารับประทานยาเนี่ย ประมาณสิบ ประมาณหลังจากออกมาหลังจากสี่สี่เมษาครับ
อืม
ก็เลยส่งกลับมาที่โรงหลังจากรับยาแล้วก็เลยส่งกลับมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม อืม อืม
แล้ว ก็ยังกินไม่ได้
อืม
ตามรายงานของศูนย์ก็จะชัดเจนอยู่ว่า กินไม่ได้เพราะว่าคนอดอาหารมายาวนานเนี่ยมันกินไปทันทีไม่ได้
ใช่ครับ
ทางราชทัณฑ์เขาก็ผมไม่ทราบว่ามีหมอที่เกี่ยวกับเรื่อง hunger strike นี่เปล่าก็พยายามจะให้กินเขาก็รับประทานยาและเกลือแร่มา
อืม
ถึงสงสัยว่าทำไมราชทัณฑ์ถึงบอกว่าเขาไม่กินเกลือแร่อันนี้จากรายงานของ
อ๋อ
ของของน้องที่ไปเยี่ยมก็ก็ยังรับประทานแล้วก็เริ่มกินข้าวต้มเริ่มกินอะไรครับ
อืม อืม
คือเดิมมามุ่งหวังว่าจะจะออกมาดูแลแม่ก็จะรักษาร่างกายแล้วก็จะออกมาประกันตัวแล้วก็จะออกมาก็เลยยังไม่ได้ยื่นอีกครั้งหนึ่ง
คือ อืม อืม อืม
ส่วน
อ๋ออ๋อหมายถึงว่า
ส่วนน้อง
หมายถึงว่าตอนนั้นก็จะมีแผนแล้วว่าเดี๋ยวรักษาร่างกายให้ดีแล้วจะมาประกันตัวจะออกมา
ครับเพื่อจะมาดูแลแม่ครับ
อืม แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นซะก่อน เพราะว่าคุณแม่ไม่สบาย
ใช่ครับครับใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนั้นถ้าฟังจากคุณกฤษฎางค์ก็คือว่า ที่กลับมาตอนนั้นก็คือกลับมารับประทานวิตามินหรือเกลือแร่อะไรก็ตามทีตามที่แม่ขอ ครอบครัวขอ
ใช่ครับ
และแน่นอน
มีข้าวต้มมีอะไรด้วยครับ
อ่าข้าวต้มอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคนที่อดอาหารไปนานๆมันไม่สามารถจะกินพรวดพราดได้ มันต้องค่อยๆปรับ
ครับครับ
แล้วก็มันก็เลยไปขัดแย้งกับที่ทางราชทัณฑ์แถลงว่า บุ้งเนี่ยปฏิเสธการรับเกลือแร่วิตามิน
ครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้อข้อที่ขัดแย้งกันโดยตรงเลยว่าปฏิเสธการรับเกลือแร่และวิตามิน
อืม อืมอืม
คือน้องเนี่ย รับยารับอะไรตามปกติ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้อันนี้ก็ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่น้องเล่าให้ทนายที่ไปเยี่ยมฟังเพราะเราเข้าไปเยี่ยมไม่ได้มันเยี่ยมทางวิดีโอใช่ไหมฮะเพราะโรงพยาบาลเขาก็เข้มงวด
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมถึงเรียกร้องให้เอาเอกสารมาเปิดดูแล้วมาว่ากัน
อืม อืม
น้องอาจจะพูดไม่จริงกับกับทนายที่ไปเยี่ยมก็ได้
อืมอืม
ใช่ไหมเช่นไม่กล้ากินเพราะกลัวอย่างโน้นอย่างนี้อะไรก็เลยบอกว่ากินไปแล้วไม่มีอะไร
อืม อืม
เพราะว่า
อ่ะอืม
ตรงนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ที่ที่ผมนึงขอเอกสารพวกนี้ครับ
เข้าใจ อ่ะซึ่งไอ้บันทึกการรักษามันจะบอกได้นะ ไอ้ไอ้ไอ้
บอกครับ
ไอ้ห้าวันในที่ว่านี้อย่างน้อยห้าวันเนี่ยมันก็จะบอกว่าก่อนหน้านั้นคือปกติ ถ้าเป็นทางการแพทย์ก็คงเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าคนที่อดอาหารมายาวนานจะต้องตรวจสอบ ร่างกายเจาะเลือดดูว่าเออมันมีอะไรโลหิตจางไหมอ่าเกลือแร่อะไรตกอะไรเพิ่มจะต้องคอยเขาเรียกว่ามอนิเตอร์ในช่วงที่มันจะให้มันกลับฟื้นคืนมาให้ผ่านวิกฤตไป ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีข้อมูลและได้พยายามให้อะไร แล้วมันจะต้องบันทึกว่าให้อะไรไปปุ๊บอ่ามันเหลือกลับมาคือเจ้าตัวปฏิเสธมันต้องมีบันทึกในการ
ต้องมีตรงนี้ใช่ครับ
อ่าถ้าได้ตรงนี้มาก็จะตอบได้
ใช่ครับ
เออเมื่อวานนี้
ถ้าไม่มีการแก้ไขนะครับ
ครับเมื่อวานนี้ตะวันไปที่ธรรมศาสตร์แล้วเข้าใจว่าเป็นเพราะการประสานของรัฐมนตรียุติธรรมนี่แหละ
ครับครับ
เออได้ได้มีความคืบหน้าไหมเป็นยังไง
คือท่านท่าน ท่านไปเยี่ยมแล้วคงเห็นว่าคือเขาบอกท่านพระรัฐมนตรีบอกผมว่าเมื่อวานมั้ง เจ็ดโมง
ครับ
ท่านมีคนโทรมาบอกเองว่าจะเข้าไปเยี่ยมตะวันตอนเจ็ดโมงเช้าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็
อืม ครับ
ก็เสร็จแล้วทางพ่อแม่ตะวันบอกว่าทางราชทัณฑ์ก็จะส่งมาธรรมศาสตร์ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ
อืม อืม
เพราะตะวันเนี่ยมีภาวะ อดอาหารมาก่อนแล้วปัจจุบันเนี่ยตะวันเนี่ยรับแต่ยาอาหารยังยังปฏิเสธอยู่นะ เท่าที่ผมเท่าที่ทราบจากทนายความที่ไปเยี่ยมอยู่
โอ
อาจจะทำน้ำ
้
น้ำหวาน
ฮะ
แต่ว่าตัวอาหารที่เป็นหลักเป็นเรื่องเป็นราวนี่ไม่ได้ทาน
อืม
อันนี้
อืม
ที่สำคัญที่รัฐมนตรีส่งมาเพราะว่าผม บอกแกแล้วว่าน้องเครียดมากเพราะวันนี้ศาลเนี่ยร้องห่มร้องไห้ตลอด แกก็มองในแง่ว่ารัฐมนตรีทวีก็มองในแง่ว่าโอเคจะพยายามจัดหานักจิตวิทยาหรือ
ใช่ครับ ครับ
หมอที่เข้าใจอารมณ์ของเยาวชนเนี่ยมาคุยอาจจะติดต่อประสานกับธรรมศาสตร์
อืม ครับ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมงก็ส่งไปเลยครับ
อืม ครับครับ เอาละเดี๋ยวได้ตามดูกันต่อไปคือเท่าที่ฟังจากทนายที่ประสานเนี่ยตะวันไม่ได้กลับมารับประทานอาหารปกติ
ครับผม ยังยังยังครับยังไม่ไม่ปกติ
อืม
แต่ว่ายอมรับ ยาและสารอาหารครับ
ครับครับ
เป็นเกลือแร่
อืมอืมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราตามกันดูเดี๋ยวรอดูถ้าได้ยังไงแจ้งด้วยนะฮะที่ขอข้อมูลไปจากราชทัณฑ์เนี่ยขอบพระคุณมากเลยครับคุณกฤษฎางค์ฮะ
ยินดีครับ ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอ่ะ
ค่ะ
คือทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อให้คลายข้อสงสัย คือถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดได้แต่มันจะต้องเป็นบทเรียนคือยังไงอยู่ในความดูแลของราชทัณฑ์ แล้วมีลักษณะอาการที่เพิ่งจะอดอาหารอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วมันจะต้องอย่างที่บอกมันเป็นปกตินะ มันต้องมอนิเตอร์
คือเรื่องเกลือแร่มันจะสำคัญมากสำหรับกรณีผู้ป่วยแบบนี้ค่ะ
อืม อ้าว
ค่ะ
ท่านผู้ชม